Servant อาเธอร์ Arjuna เองขอรับ Master เชิญใช้งานข้าตามที่ใจอยากเลยครับ อีนุก เฮ้ย เตรียมใจไว้ล่ะ ขยายเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ ตรึงช่องว่าง ตั้งช่วงเวลาดำเนินทันสวรรค์ ขออนุมัติทั้งหมด ด้วยความพิโรธแห่งพระศิวะ ชีวิตของพวกเจ้าจักสิ้นสุดหน้าที่แห่งนี้ ปาสุบัติ